สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับทฤษฎี 2 ปัจจัย ซึ่งคนที่เคยศึกษาหรือกำลังศึกษาคณะบริหารหรือการจัดการองค์กร จะต้องได้ยินหรือได้เจอคำนี้อย่างแน่นอนครับ ทฤษฎี 2 ปัจจัย ถูกคิดค้นโดย Federick Herzberg นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ที่ได้คิดค้นเกี่ยวกับทฤษฎีแรงจูงใจในการทำงานของมนุษย์ ซึ่งมี 2 ปัจจัย คือ ปัจจัยจูงใจและปัจจัยด้านการคงอยู่ ปัจจัยจูงใจเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับงานโดยตรง ซึ่งประกอบไปด้วยลักษณะของงาน ค่าตอบแทน ความก้าวหน้าในการทำงาน ความสำเร็จ การได้รับความยอมรับจากบุคคลอื่น การมีส่วนร่วมกับงานที่ทำ ซึ่งหลายคนก็อยากจะทำงานที่ว่าเราถนัดสามารถทำได้ดี ได้ค่าตอบแทนที่สูง เลื่อนขั้นได้ง่าย และเรามีส่วนสำคัญในการทำงาน นั่นแสดงให้เห็นว่าปัจจัยจูงใจมีอิทธิพลอย่างมากในการเลือกทำงาน ส่วนปัจจัยเพื่อการคงอยู่เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมในการทำงาน ความสะดวกสบายในการทำงาน เงื่อนไขในการทำงาน นโยบายขององค์กร พฤติกรรมของหัวหน้า และพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงาน ความปลอดภัย ปัจจัยเพื่อการคงอยู่หรือปัจจัยสุขอนามัย เป็นปัจจัยที่เพิ่มหรือลดความไม่พึงพอใจ ไม่มีผลต่อการเพิ่มแรงจูงใจในการทำงาน ตัวอย่างเช่น งานบริษัทแห่งหนึ่งที่งานไม่หนัก หัวหน้าเข้าใจลูกน้อง เพื่อนร่วมงานเป็นมิตร ลาได้สะดวก แต่หากแรงจูงใจไม่พอ เช่น ไม่มีส่วนร่วมในการทำงาน เลื่อนขั้นได้ยาก ค่าตอบแทนไม่เพียงพอต่อความต้องการของเรา เราก็เลือกที่จะมองหางานใหม่อย่างแน่นอน ซึ่งนี่คือทฤษฎี 2 ปัจจัยของ Federick Herzberg